สวัสดีครับ และต้อนรับกลับเข้าสู่ชุมทางหลอนครับ สายเมื่อสักครู่จากคุณบีมทำเอาเราใจหายใจคว่ำกันไปเลยนะครับ ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งสายรออยู่แล้ว สวัสดีครับ ชุมทางหลอนครับ
สวัสดีค่ะ พี่จ๊ะ หนูชื่อนุ่นค่ะ
ครับคุณนุ่น ตอนนี้โทรมาจากที่ไหนครับ เหมือนสัญญาณจะไม่ค่อยดีเลย
หนูโทรจากที่ทำงานค่ะ พอดีต้องอยู่ทำโอทีคนเดียว หนูเลยอยากจะเล่าเรื่องที่หนูเจอตอนนี้เลยค่ะ
อ๋อครับ ถ้าอย่างนั้นเชิญเลยครับคุณนุ่น
คือออฟฟิศหนูเป็นตึกเก่านะคะ ปกติเลิกงานก็จะไม่มีใครอยู่แล้ว หนูทำงานอยู่ชั้นบนสุดคนเดียว ด้วยความที่มันเงียบจนวังเวง หนูเลยเปิดกล้องวงจรปิดของตึกดูเป็นเพื่อน บนจอจะเห็นทุกชั้นเลยค่ะ ชั้นล่าง ลานจอดรถ โถงทางเดิน ทุกอย่างว่างเปล่า จนเมื่อประมาณ 10 นาทีที่แล้ว หนูเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวที่กล้องตรงโถงทางเดินชั้นล่างสุดค่ะ ตอนแรกมันเป็นแค่เงาดำๆวูบผ่านไป หนูคิดว่าตาฝาด แต่พอนั่งจ้องไปสักพัก มันกลับมาอีกครั้งค่ะ
ครับ
คราวนี้มันไม่ใช่แค่เงาวูบวาบค่ะพี่จ๊ะ มันเป็นเงารูปร่างเหมือนคน แต่แขนขายาวผิดปกติ มันค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ที่น่ากลัวคือ มันเหมือนจะรู้ตัวว่ามีคนมอง มันหยุด แล้วหันมามองที่กล้องตรงๆเลยค่ะ หนูมองไม่เห็นหน้ามันนะคะ มันเป็นแค่เงาดำๆ
เฮ้ย
แล้วมันก็เริ่มเคลื่อนที่อีกครั้งค่ะ มันไม่เดิน มันเหมือนเลื้อย เลื้อยขึ้นบันไดมา กล้องวงจรปิดแต่ละชั้น จับภาพมันได้เป็นทอดๆ ชั้น2ชั้น3มันขึ้นมาเรื่อยๆค่ะพี่จ๊ะ ตอนนี้มันอยู่ที่ชั้น4แล้ว มันกำลังเดินมาตามโถงทางเดิน มันจะ
คุณนุ่นครับ คุณอยู่ชั้นไหนครับ ล็อกประตูหรือยัง
พี่จ๊ะ ไม่ใช่หนู มันไม่ได้มาหาหนู มันหยุด มันหยุดอยู่หน้าห้อง ห้องท้ายสุดของโถงทางเดินชั้น4ห้องที่ประตูเป็นกระจกทึบ
ห้องอะไรครับคุณนุ่น ห้องทำงานใคร
ๆ ห้องที่มีป้ายไฟสีแดงเล็กๆ ติดอยู่ข้างนนประตู ป้ายที่มันเขียนว่า On Air พี่จ๊ะ มันอยู่หน้าห้องของพี่ หนีเร็ว
อะไรนะ คุณผู้ฟังครับ คุณได้ยินเหมือนผมใช่ไหม คุณนุ่น เธอไม่ได้ดูออฟฟิศของเธอ เธอ เธอกำลังดูไลฟ์จากกล้องวงจรปิดของตึกนี้ ที่นี่ สตูดิโอชุมทางหลอนอยู่ชั้น 4 เรื่องทั้งหมดที่เธอเล่า มันไม่ใช่เรื่องในอดีต มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงในขณะนี้ เงาดำนั้น มันไม่ได้หลอกหลอนใคร มันกำลังตามหาเป้าหมาย และเป้าหมายของมันคือผม คุณนุ่นไม่ได้โทรมาเล่าเรื่อง เธอโทรมาเตือน มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลยว่า บางทีเสียงที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่เสียงจากปลายสาย แต่เป็นเสียงที่อยู่หน้าประตูของเราเอง ผมต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้สำหรับคืนนี้